มีลูกหนี้เนี่ยอ้างบอกว่าถูกเจ้าหนี้เนี่ยนะครับข่มขู่หมายจะเอาชีวิตแต่ว่าทางเจ้าหนี้ในตอบกลับบอกว่าเขาไม่ได้ปล่อยเงินกู้ครับ เงินที่ให้ไปเนี่ยเป็นการถูกหลอกให้ร่วมลงทุน ซึ่งล่าสุดนะครับวันนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายได้เข้ามายื่นเรื่องร้องเรียนที่กระทรวงมหาดไทยแล้วครับ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นางหัวโต๊ะเคลียร์ประเด็นร้อนครับเกี่ยวกับประเด็นเงินกู้ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี โดยวันนี้นายเอกภพเหลืองประเสริฐเจ้าของเพจสายไหมต้องรอดนำผู้ร้อง ก็คือนางสาวอุไรวรรณอาสาอุทัยมาที่กระทรวงครับ ขณะที่คู่กรณีก็คือนายปิยะก็เดินทางมาที่กระทรวงมหาดไทยด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงแรกเนี่ยเริ่มมีการชี้แจงกันต่อหน้าคุณมนัญญานะครับ นายเอกภพเนี่ยบอกว่าจากที่ทราบเรื่อง นางอุไรวรรณเริ่มกู้ปลายเดือนกันยายนปีหกห้าและได้รับเงินประมาณ สองแสน กว่าบาทและส่งต้นและดอกเบี้ยไปเนี่ยประมาณ เก้าแสน กว่าบาทแล้ว พร้อมกับย้ำว่าวันนี้นางสาวอุไรวรรณไม่ได้มาร้องเรียนเรื่องเงินกู้แต่มาร้องเพราะว่าเธอถูกข่มขู่ ซึ่งนางสาวอุไรวรรณก็ยืนยันบอกว่าไม่เคยปฏิเสธที่จะชำระเงินครับ เพียงแต่ขาดส่งไปสามวันแล้วก็ถูกข่มขู่ว่าจะไปยิงพ่อยิงลูกและก็เผาบ้าน เธอจึงมีความกังวลห่วงความปลอดภัยของครอบครัว ขณะที่นายปิยะ นายปิยะเล่า เขาปฏิเสธครับเขาเล่าบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ปล่อยเงินกู้แต่นางสาวอุไรวรรณที่ไม่เคยเห็นหน้าเข้ามาตีสนิทเข้ามาเกลี้ยกล่อมเพื่อขอเงินไปร่วมลงทุน ซึ่งเขาก็ได้ไปขอยืมเงินจากคนสนิทมาอีกทอดหนึ่งนะครับเพื่อมาให้นางสาวอุไรวรรณแต่ก็ยอมรับว่าเคยได้กำไรจากนางสาวอุไรวรรณเขายกตัวอย่างบอกว่าอย่างเช่นโอนไป สามหมื่น บาทเนี่ยวันหนึ่ง วันเดียวกันนั้นเองครับนางสาวอุไรวรรณก็โอนกลับมา สามหมื่นห้าพัน บาทเท่ากับว่าได้กำไร ห้าพัน บาททีนี้ก็โอนกลับไปลงทุนใหม่อีกครั้ง สามหมื่น บาทเขายกตัวอย่างแบบนี้ครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับนางสาวมนัญญาเปิดประเด็นเลยครับถามคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเลยครับบอกว่าอยากจะให้เรื่องนี้เนี่ยจบลงที่ตรงไหน นางสาวอุไรวรรณบอกว่าต้องการจบแค่ชำระให้อีก ห้าหมื่น บาท ซึ่งตอนแรกเนี่ยนายปิยะก็ไม่พอใจนะครับเพราะว่าต้องนำเงินไปให้กับคนที่เขาเนี่ยยืมเงินมาอีกทอดหนึ่งนะครับที่เอามาให้นางสาวอุไรวรรณเนี่ยนะครับแต่ภายหลังจากการพูดคุยกันนอกรอบแล้วสรุปว่าสามารถตกลงกันได้ครับ
เนื่องจากที่ว่า คงพูดกันคนละทีสองทีแล้วก็ไม่ได้เจอหน้ากันเจอหน้ากันก็คงจะมีการเคลียร์ใจกันแล้วก็คงจะมีการเข้าใจผิดกันหลายๆเรื่องแล้วก็หลังจากเคลียร์ใจกันได้แล้วแล้วก็คงจะมีการยอมรับกันบางส่วนนะคะทั้งผู้เสียหายแล้วก็ ทั้งมีการยอมรับแล้วก็ผู้จ่ายก็มีการตกลงกันว่าจะจบกันที่เท่าไหร่
ส่วนกรณีที่นางสาวอุไรวรรณบอกว่าเป็นกังวลมากเพราะว่าถูกนายปิยะเนี่ยขู่ทำร้ายร่างกายครอบครัว นายปิยะยืนยันว่าตนเองไม่ได้ข่มขู่อย่างที่ถูกกล่าวหา พันตำรวจเอกภคินวรรณศรีผู้กำกับการสภ.หนองช้างบอกว่าหลังจากที่ทราบเรื่องได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพื้นที่โดยไปบ้านของนางสาวอุไรวรรณเพื่อสอบถามกับพ่อและน้องชายก็ได้รับการยืนยันว่าไม่ได้รับการข่มขู่หรือมาทำร้ายและหลังจากนี้จะมีการส่งตำรวจเข้าไปคอยตรวจตราความปลอดภัยให้อย่างเต็มที่ครับ